มันมีน้อยจริงๆนะครับหลังจากนั้นไอ้เฮียคนนี้ก็หนีโกงไปแล้วก็หนีไปแล้วก็ตามเฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี เป็นไงไปไหนมา
มาหาเฮีย
อ๋อฮะ
ตาไปกินข้าวครับ
อ๋อโอเค ต้นมาป่ะต้นมาป่ะ เออบอกเขาเดี๋ยวบอกว่าบอกว่าผมไลฟ์สดอยู่เข้ากล้องไหม เฮ้ยทำไมเขาออกออกกับคนอื่นออกได้ออกกับผมไม่ได้เหรอ พวกโทรหาหน่อยบอกว่าผมกำลังไลฟ์สดเรื่องการโกงวงการพระเรียกเขามาหน่อย เออตามมาเลยตามมาเลยบอกว่าผมเรียก แกะดูกัน เดี๋ยวผมจะถ้าเขายอมเข้ากล้องนะคนนี้เป็นคนที่โดนโกงเยอะที่สุดในยุคปีพศนี้
โดนทุกช็อต
โดนน่าจะโดนประมาณสามสี่ร้อยล้านคนนี้เดี๋ยวจะให้ดูถ้าถ้ายอมเข้ากล้องมานะเดี๋ยวให้ไปคนตามก่อน
ใครหนีใครหนี
ไม่สนิทบิดหมดครับถ้า
ใคร ใครหนี
ฮะ
ไม่สลดเดี๋ยวบิดอีก
อะไรนะ
ไม่สนิทเดี๋ยวบิดหมด ถ้าไม่สลดเดี๋ยวบิดอีก
ตอนนี้ คือตอนนี้ต้องบอกว่าในวงการพระเนี่ย คนที่อยู่รอดจริงๆเนี่ยแม่งคือต้องเป็นตัวจริงนะ ถ้าตัวปลอมแม่งตายหมดแล้วนะครับตอนนี้เราจะเริ่ม เวลามันจะคัดคนเหลือ ที่เป็นตัวจริงคนที่เหลือก็คือคนที่สามารถยืนหยัดได้ในช่วงเวลาแบบนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้ปีใหม่ เซียนพระทุกคนก็จะร้องว่าโอ้โหขายไม่ได้เลยพระขายไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องปกติเพราะอะไรนะเพราะเซียนโดนเซียนโกงเซียนพระโดนเซียนพระโกงเซียนพระก็โดนอีกเซียนหนึ่งโกงกลายเป็นว่าในวงการพระเนี่ยมันมีเซียนพระ ที่ปลอมตัวเป็นเซียนพระ ต้องใช้ว่าเป็นนักอะไรยะจะเข้ากล้องไหม โอเคไปพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอามาเข้ากล้อง ก็ก็อย่างนี้ต้องบอกว่ามันมีเซียนพระ ใช้ว่านักค้าพระละกันพ่อค้าพระละกันปลอมตัวเป็นเซียนพระ เพื่อมาหลอกเซียนพระ ในวงการพระ ครับโอ้โห
แล้วเข้ามาตอนแรกจะรูปเดิมรูปแบบเดิมเลยนะเข้ามาซื้อดีซื้อดีซื้อดี
ซื้อมาแบบเดิมฮะ
ทุกคนก็รุมขายกัน
มาป่ะมาป่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวถ้าเคาะถึงหมื่นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตอนนี้จะมีเซียนพระชื่อเบา ไม่ใช่ชื่อดังนะชื่อเบาเลยนะ
อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อดิให้ให้ให้ลูกลูกค้าเราเซอร์ไพรส์ เพราะว่าคนนี้จะโดนทุกช็อตนะครับคือใครไปโดนหมด
คนเนี้ย คนเนี้ยจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าโดน โกง เยอะที่สุดในวงการพระ ในรอบเนี้ยรอบนี้เขามีการโกงประมาณสัก สามพัน กว่าล้าน นี่คือหนึ่งนี่เป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนยอดโกงทั้งหมดนะ
เพราะคนโดนเป็นร้อยประมาณสิบสิบคน
นี่มันโค้ดมันตอกไม่ชัดเลยวะ
คนโดนเป็นร้อยเป็นสิบคนเนี่ยเป็นหลายหลายสิบคนเนี่ยเป็นร้อย
โอเค เดี๋ยว
ใช่ติดใช่หน้าเนี่ย
โค้ดไม่ชัดเลย แปดพันเอา
ไม่แต่จริงๆอยากไปนะจะไปไหว้พระก่อนแล้วไปเชียร์บอล
คืออย่างนี้ต้องบอกว่า คืออย่างนี้ต้องบอกว่าในในบรรดาวงการพระเนี่ยมันจะมีคนนอกที่เข้ามาเล่นพระ เพื่อมาหลอก โกงพระในวงการพระกับเซียนนะเป็นพ่อค้ามันก็มีอีกคนนึงเป็นพวกค้าขายพวกสายไฟคนแรกเป็นค้าขายผ้า คนที่สองเป็นค้าขายสายไฟเข้ามาหลอกวงการพระมาโกงวงการพระเนี่ยตอนสมัยเมื่อยี่เกือบยี่สิบปีก่อน ก็ เกือบพันล้านนะตอนนั้นน่ะโกงกันเกือบพันล้านนะ ตอนหลังจากที่โกงนะวงการพระสมมติว่าโกงโกงโกงเดือนกุมภาสมมติโกงเดือนกุมภา เดือนมีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาคือแม่งวงการพระเงียบเลย ค้าขายกันไม่ได้เพราะเซียนพระแม่งระส่ำระสายโดนโกงกันหนักมากเรียกว่าเซียนพระแม่งตุ๊ป้าตุ๊เป๋เซหมดเลยนะฮะในตอนนั้น จะเป็นอยู่มาสักเกือบหนึ่งปี นะครับวนวนลูปแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยมาตลอด แล้วหลังสุดเนี่ยหลังสุดเนี่ยคือเซียนพระ โกงเซียนพระนะครับเขาเรียกเซียนตัดเซียนแล้วกันนะ เหนือเซียนอีกทีนะก็คือเซียนตัดเซียนฮะเหนือเซียนเลยอันนี้ของใครอ่ะ
นี่ของคุณยายเหรอ
อ๋อคุณยายเหรอ เดี๋ยวเล่าต่อนะครับเดี๋ยวรอให้ระหว่างนี้ คนที่จะอธิบายเรื่องราวนี้ได้ดีนะครับก็จะเป็น โคตรเซียน ที่โดนเซียน หลอกไปอีกทีนะครับโอ้โหแม่งรู้สึกว่า ไม่รู้ใครเป็นเซียนเหนือเซียนเลยแน่ฮะ คุณยายมีพระอีกไหมฮะน่าจะมีวันนี้มาอีกไหม ใช่ไหมฮะเพราะว่าดูส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้ฮะแต่อาจจะยังไม่เล่นกัน อาจจะยังไม่เล่นกันนะฮะเนี่ยมี
มีมาไหมครับ มีมา
มีมาอีกไหมอ่ะ เผื่อผมจะได้เช่าได้เพราะดูแล้วคุณยายน่าจะมีพระเยอะ นี่ไม่เล่นกัน
ยายอยู่แถวไหนครับ
จะอยู่แถวไหนนะ
ที่ไหนนะ นครปฐม
อ๋อมาจากนครปฐม นะครับเดี๋ยวเล่าต่อนะเพราะว่า แต่เล่าวันนี้คนดูน้อยก็ไม่ค่อยอยากเล่าเลย ไหนเคาะหน้าจอถึงสี่แสนยัง